สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการร่วมสำรวจเรื่องราวที่ลึกซึ้งน่าสนใจ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของมหาเทวีอีกองค์หนึ่งจากทศมหาวิทยา ซึ่งเอ่ออาจจะดูลึกลับ แล้วก็น่าเกรงขามที่สุดองค์หนึ่งเลยก็ว่าได้ ปางที่ เจ็ด ครับ ทูมาวตี เทวีแห่งควัน ความว่างเปล่า แล้วก็การปล่อยวางขั้นสุดยอดนั่นเอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครที่ติดตามเรามาตลอด อาจจะยังจำความร้อนแรงของไพรวีได้ใช่ไหมครับ
อือหือ ร้อนแรงมากค่ะ
หรือภาพที่แบบค่อนข้างช็อกนิด ๆ ของชินมัสตา
ใช่ค่ะ อันนั้นก็น่าตกตะลึงไปอีกแบบ
คราวนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยครับ ลองนึกถึงความเงียบ ความสงัด หลังพายุใหญ่เพิ่งผ่านไป ไฟที่เคยลุกโชนมันมอดดับลงหมดแล้ว เหลือแค่ควันสีเทาๆลอยเอื่อย
อืม บรรยากาศนิ่ง ๆ นะคะ
ๆ คำถามคือ ในความเงียบแบบนี้ ในสิ่งที่มันหลงเหลืออยู่เนี่ย มันมีปัญญาหรือมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่
นั่นสิคะ
ควันที่ว่านี่แหละครับที่เขาบอกว่ามันก่อร่างขึ้นมาเป็นทูมาวตี ที่เรารู้จักกันในนามแม่ม่าย The Widow หรือบางทีก็เรียกว่าหญิงชรา The Crone
ค่ะ
ท่านคือสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาตอนที่ทุกอย่างมันมันเหมือนจะจบไปแล้วนะครับ ถ้าเชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ ก็คือดาวเกตุ หรือส่วนหางของอสรพิษในตำนานราหูเกตุ ตัวแทนของการมุ่งเข้าข้างใน การสละ การหลุดพ้น
ใช่ค่ะ เป็นพลังงานที่ดึงเข้าสู่ภายใน
ฟังดูอาจจะน่ากลัวนะครับ แต่จริง ๆ แล้วท่านอาจจะเป็นกุญแจสำคัญ สู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากๆก็ได้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญอย่างที่คุณว่า คือทูมาวตีเป็นตัวแทนของสภาวะที่มันอยู่ระหว่างกลางจริง ๆ ไม่ใช่ไฟ ไม่ใช่เถ้า แต่คือควันที่มันเกิดขึ้นหลังการเผชิญหน้า หรือหลังการเผาไหม้ที่รุนแรง มันคือสิ่งที่เหลืออยู่ เป็นความทรงจำ เป็นผลลัพธ์ที่อยู่เหนือการสร้างหรือการทำลายโดยตรงไปแล้วค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มต้นจากจุดกำเนิด หรือตำนานที่ทำให้ท่านเป็นที่รู้จักในนามแม่ม่ายกันก่อนเลยดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ
เรื่องนี้มาจากเทวีภาควัตตปุราณะนะครับ เล่าแบบเอ่อสรุปสรุปก็คือ ตอนที่พระแม่ในปางพระสตีกำลังรอพระศิวะออกจากสมาธิอยู่ ท่านก็เกิดหิวขึ้นมา
หิวมากด้วยนะคะ แบบรุนแรงมาก
ใช่ครับ หิวจนทนไม่ไหวเลยเอ่อกลืนพระศิวะเข้าไปทั้งองค์เลย
โห ฟังดูรุนแรงนะคะ แต่มันเป็นสัญลักษณ์มากกว่าค่ะ พอท่านกลืนเข้าไป พลังงานมหาศาลก็ปะทุออกมาจากร่างพระนางเลย แต่พระศิวะที่อยู่ข้างในก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ท่านกลับขยายร่างเป็นแสงสว่างที่แบบไม่มีขอบเขต
อ๋อ
จนพระนางไม่อาจจะกักเก็บหรือควบคุมไว้ได้ สุดท้ายพระศิวะก็เลยเหมือนระเบิดออกมาทางปาก พร้อมกับคำกล่าวเชิงสาปเบาๆนะคะ ประมาณว่า เพราะพระนางทำไปเพราะความหิว ความไม่อดทน หรือความหุนหันพลันแล่น ก็ขอให้อยู่ในสภาพแม่ม่ายนับแต่นี้ไป
แล้วทันใดนั้นรูปลักษณ์ของพระนางก็เปลี่ยนไปเลย ความงามหายหมด กลายเป็นหญิงชรา ห่มผ้าเก่าๆ ขาดขาดๆร่างกายคล้ายควัน
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือแทนที่ท่านจะเสียใจหรือโกรธแค้น พระนางกลับยอมรับสภาวะนั้นอย่างสงบนะคะ มีคำกล่าวประมาณว่า แม้จะไม่มีคู่ครอง แต่ข้าก็สมบูรณ์พร้อมในตัวเองอยู่แล้ว เพราะข้าคือสิ่งที่ยังคงดำรงอยู่ เมื่อการรวมกันหรือการพลัดพรากมันได้สิ้นสุดลงไปแล้ว
โอ้โห นี่คือหัวใจสำคัญเลยใช่ไหมครับ ของความเป็นทูมาวตี
ถูกต้องที่สุดค่ะ ตำนานนี้ชี้ให้เห็นเลยว่าการกระทำที่เกิดจากความหิว ซึ่งจริง ๆ ก็คือสัญลักษณ์ของความต้องการทางโลก หรือความไม่อดทนเนี่ย มันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่การยอมรับสถานะแม่ม่ายกลับไม่ใช่โศกนาฏกรรมนะคะ มันคือการค้นพบความสมบูรณ์ในตัวเองต่างหาก คือการที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งอื่นหรือใครอื่นมาเติมเต็ม
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แม่ม่ายแบบที่เราเข้าใจกันทั่วไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ในตัวเองโดยแท้จริง
เป็นสภาวะที่อยู่เหนือความเป็นคู่ ไม่ว่าจะเป็นการรวมกัน union หรือการแยกจาก separation ไปเลยค่ะ
จริง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไฟ ไม่ใช่เถ้าถ่าน
ๆ มันทั้งบดบังทำให้เรามองไม่เห็น แต่บางทีมันก็เผยให้เห็นอะไรบางอย่างได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ ควันมันเป็นสภาวะที่ไม่ชัดเจน มันกำกวม มันลอยขึ้นมาหลังจากที่การเผาไหม้มันจบลงไปแล้ว ทูมาวตีก็เลยเป็นเหมือนตัวแทนของช่วงเวลาโพล้เพล้ของการดำรงอยู่นะคะ ที่ขั้วตรงข้ามต่างๆ มันเริ่มจางลง แต่ก็ยังไม่ได้หายไปไหนซะทีเดียว
แล้วสัญลักษณ์อื่น ๆ ของท่านล่ะครับ ที่สะท้อนเรื่องนี้
มีหลายอย่างเลยค่ะ เช่นการที่ท่านทรงราชรถ แต่ราชรถนั้นไม่มีม้าลาก
ไม่มีม้า แล้วมันเคลื่อนที่ได้ยังไงครับ
มันสื่อถึงการเดินทางของชีวิตที่ไม่ต้องการแรงขับเคลื่อนจากภายนอกอีกต่อไปแล้วค่ะ เหมือนเคลื่อนที่ไปด้วยแรงเฉื่อยของมันเอง หรือด้วยแรงกรรมเก่าที่ยังเหลืออยู่
อ๋อ ลึกซึ้งนะครับ
หรือธงรูปอีกา อีกาก็เป็นสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนนะคะ ในทางหนึ่งคือผู้นำสารระหว่างโลก หรือผู้กินซากที่ช่วยชำระล้างความตาย แต่ในอีกทางหนึ่ง อีกาก็เป็นสัญลักษณ์ของปัญญา ความสามารถในการมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมักจะมองข้ามไปค่ะ
แล้วที่เคยได้ยินว่า มือหนึ่งของท่านจะถือกระด้งฝัดข้าว หรือบางทีก็เป็นไม้กวาด อันนี้หมายถึงอะไรครับ
อันนั้นคือสัญลักษณ์ของการคัดแยกอย่างชัดเจนเลยค่ะ คือการแยกแยะสิ่งที่เป็นแก่นสารจริง ๆ ออกจากสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือสิ่งที่เป็นเปลือกนอก กิเลสตัณหาออกจากความจริงแท้
เหมือนการฝัดข้าวที่แยกแกลบออกจากเมล็ดข้าวสาร
ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ยังยึดติดกับเปลือกนอก หรือความสุขทางโลกมากๆ อาจจะมองว่าท่านเอ่อน่ากลัวหรือน่ารังเกียจ แต่สำหรับผู้ที่แสวงหาความจริง หรือสัจธรรมแล้วเนี่ย ท่านคือครูผู้ยิ่งใหญ่เลยนะคะ ที่สอนให้เรามองทะลุสิ่งเหล่านั้นไป จนเหลือเพียงปัญญาอันเยือกเย็นของการสละ
พอพูดถึงการสละก็มาถึงประเด็นสำคัญเลยครับ คืออาณาเขตแห่งความว่างเปล่าและการสละ The field of emptiness and renunciation ถ้าเทพองค์อื่น ๆ ท่านดูแลเรื่องการสร้าง การรักษา การทำลาย และทูมาวตีท่านดูแลส่วนไหนครับ
ท่านดูแลสิ่งที่หลงเหลืออยู่หลังจากนั้นค่ะ คือความเงียบที่ตามมาหลังเสียงดัง พื้นที่ว่างเปล่าหลังจากรูปทรงมันสลายไป หรือความรู้สึกว่างๆ หลังจากความปรารถนามันได้รับการตอบสนองหรือมันดับลงไปแล้ว
นึกภาพออกเลยครับ เหมือน
ลองนึกภาพลานเผาศพก็ได้ค่ะ หลังจากที่เปลวไฟมันมอดดับลงหมดแล้ว เหลือแค่กองเถ้าถ่านสีเทากับควันที่ลอยขึ้นไปในอากาศอย่างช้าๆ ไร้รูปทรง
ครับ
การลอยขึ้นไปอย่างนั้นล่ะค่ะ คือการร่ายรำของทูมาวตี
ฟังดูเหมือนจะเศร้าๆนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ
ลึกซึ้งมากๆ ค่ะ ท่านกำลังสอนเราว่า การหลุดพ้นที่แท้จริงน่ะ มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้น โลดโผน หรือมีปาฏิหาริย์อะไรมากมาย แต่มันคือการค่อยๆ จางหายไป อย่างช้าๆ ของความยึดมั่นถือมั่น ในตัวตน ในสิ่งต่างๆ ที่เราเคยคิดว่ามันสำคัญ
การค่อยๆคคลายออก
ใช่ค่ะ ว่ากันว่าสารที่สำคัญที่สุดที่มาจากท่าน มีแค่คำเดียวสั้นๆ คือ พอแล้ว
Enough.
ค่ะ คือการตระหนักรู้จากข้างในจริง ๆ ว่า จริง ๆ แล้วเราไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว ทุกอย่างมันเพียงพอแล้วในตัวมันเอง
อืม คำสั้นๆ แต่ โอ้โห ทรงพลังมากเลยครับ มันเชื่อมโยงกับแนวคิดในปรัชญาอินเดียด้วยใช่ไหมครับคำว่า
ใช่ค่ะ ตรงกับคำว่า ไวรากยะ ในปรัชญาเวทานตะเลยค่ะ ซึ่งหมายถึงความไม่ยึดติด ความปล่อยวาง ความเฉย หรือ detachment เมื่อไหร่ที่เรามองทะลุมายาของความอยากได้ อยากมีอยากเป็นทั้งหลายไปหมดแล้ว จิตมันก็จะสงบนิ่ง ไม่วิ่งไล่ตามเงาหรือภาพลวงตาอีกต่อไป
อืม
พระนางทูมาวตีจึงเปรียบเหมือนครูคนสุดท้ายเลยค่ะ ที่จะปรากฏตัวขึ้นมาก็ต่อเมื่อผู้แสวงหาได้ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านสุขผ่านทุกข์มาหมดแล้ว จนเกิดคำถามจากข้างในว่า แล้วจะเอายังไงต่อล่ะ
แล้วคำตอบของท่านคือ
คือไม่ต้องทำอะไรเลย แค่พักผ่อน อยู่ในความจริงนี้แหละ
อาณาจักรของท่านก็คือความสงบนิ่งที่มันอยู่เหนือคู่ตรงข้ามทั้งหมด ทั้งรู้ ไม่รู้ สุข ทุกข์ การสร้าง การทำลาย แต่ความว่างเปล่าที่ว่านี้มันไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ มันคือความว่างที่เต็มเปี่ยม
The void that is full.
ฟังดูขัดแย้งจังครับ
อาจจะฟังดูขัดแย้งนะคะ แต่ลองนึกถึงความเงียบดูค่ะ ความเงียบคือการไม่มีเสียงใช่ไหมครับ
ครับ
แต่มันคือสภาวะที่เสียงอะไรก็ได้สามารถเกิดขึ้นมาได้ ความว่างของทูมาวตีก็เหมือนกันค่ะ มันคือศักยภาพที่บริสุทธิ์ คือพื้นที่ที่รอการสร้างสรรค์ใหม่ๆเกิดขึ้นได้เสมอ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับดาวเกตุที่เราพูดถึงตอนต้นรายการเลย
ใช่ค่ะ
เกตุในทางโหราศาสตร์ คือส่วนหางของอสรพิษราหูเกตุ ไม่มีหัวก็เลยเหมือนไร้ทิศทาง มุ่งเข้าสู่ภายในอย่างเดียว เกี่ยวข้องกับการหลุดพ้น การปล่อยวาง การสิ้นสุด ที่บางทีอาจจะนำไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ที่เราไม่คาดคิด ถูกต้องที่สุดค่ะ ทูมาวตีกับเกตนั้นสอดคล้องกันมากๆเลย ทั้งคู่ทำหน้าที่เหมือนกันคือตัดความต่อเนื่องของวงจรเดิมๆที่เราคุ้นเคย ทำลายภาพลวงตาที่เรายึดติดอยู่ แล้วก็ดึงความสนใจของเราให้กลับเข้ามาสู่ภายใน เพื่อการย่อยสลายทำความเข้าใจสิ่งที่ผ่านมา
ต่างจากราหูที่เป็นสวนหัวที่จะพุ่งออกไปข้างนอก เพื่อแสวงหา กลืนกิน
ใช่ค่ะ ราหูที่เชื่อมโยงกับชินมัสตาคือการพุ่งออก เกตและทูมาวตีคือการถอยกลับเข้ามาข้างในค่ะ
แล้วอิทธิพลของเกต หรือพลังงานแบบทูมาวตีเนี่ย จะปรากฏในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างครับ มันจะมาในรูปแบบไหน
อืม ส่วนใหญ่แล้วอาจจะมาในรูปแบบของการสูญเสียที่เราไม่คาดฝันนะคะ
การสูญเสีย
ใช่ค่ะ เช่นการสูญเสียทรัพย์สิน ตำแหน่งงาน ความสัมพันธ์ที่ดี หรือแม้กระทั่งสุขภาพ ซึ่งถ้ามองแบบผิวเผินมันก็ดูเป็นเรื่องร้ายเรื่องโชคร้ายใช่ไหมคะ
ครับ ก็คงรู้สึกแย่
แต่ในมุมมองของทุมาวตีแล้วเนี่ย มันคือกระบวนการปอกเปลือกค่ะ คือการค่อยๆ ลอกเอาสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราออกไปทีละชั้น ทีละชั้น จนกระทั่งเหลือแต่แก่นแท้ข้างใน คือความตระหนักรู้ที่บริสุทธิ์ล้วน
มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีมากเลยใช่ไหมครับ เรื่องของกษัตริย์
ๆ ใช่ค่ะ เรื่องกษัตริย์วิครมวรธนะ
ท่านเป็นกษัตริย์ที่ทรงธรรมปกครองบ้านเมืองดีมาก แต่ลึกๆแล้วก็แอบมีความทะนงตน มีความภูมิใจในคุณธรรมของตัวเองอยู่
ค่ะ แล้วคืนหนึ่งก็มีหญิงชราหน้าตาซอมซ่อ เสื้อผ้าขาดวิ่น มาขอพบที่ประตูวัง บอกว่ามีของขวัญจะมอบให้กษัตริย์
กษัตริย์ก็เสด็จออกมาเจอ นางก็ถามคำถามง่าย ๆ เลยว่า ท่านรักอาณาจักรของท่านไหม รักทรัพย์สมบัติไหม รักร่างกายของท่านไหม
กษัตริย์ก็ตอบไปตามตรงว่ารักสิ รักทั้งหมดเลย
หญิงชราก็ยิ้มและบอกว่า ดีมาก งั้นคืนนี้ท่านจะสูญเสียมันทั้งหมด
โอ้โห
แล้วเมื่อไหร่ที่ท่านเห็นควันไฟลอยขึ้น ให้ระลึกถึงข้า
แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริง ๆ เช้าวันรุ่งขึ้น ศัตรูก็บุกเข้ามาโจมตีพระราชวัง ถูกเผา กษัตริย์หนีรอดไปได้คนเดียว แต่ก็สิ้นเนื้อประดาตัว
ครับ
ท่านก็ไปนั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่ในป่า มองเห็นควันไฟจากเมืองของตัวเองลอยขึ้นไปบดบังท้องฟ้า ทันใดนั้น หญิงชราคนเดิมก็ปรากฏกายขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ร่างใหญ่โต มีรัศมีน่าเกรงขามมาก
แล้วท่านก็บอกว่า
ท่านบอกว่า เราคือทูมาวตี เราได้พรากเอาสิ่งที่ท่านเคยยึดมั่นว่าเป็นของท่านไปหมดสิ้นแล้ว บัดนี้ท่านเป็นอิสระอย่างแท้จริงแล้ว จงเรียนรู้ที่จะปกครองตัวเองเถิด
โอ้กษัตริย์ก็คงเข้าใจในทันทีเลยใช่ไหมครับว่า การสูญเสียครั้งใหญ่นั้นจริง ๆ แล้วมันคือการปลดปล่อยครั้งยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะ น้ำตาที่ไหลออกมาไม่ใช่เพราะความเสียใจ แต่เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ เข้าใจในสัจธรรมเลยค่ะ มันคือบทเรียนเรื่องการปล่อยวางขั้นสูงสุดจริง ๆ การสูญเสียสิ่งภายนอกทำให้คนพบอิสรภาพภายในที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
เรื่องที่เอ่อสนใจได้ดีมากๆครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเชื่อมโยงหรือทำความเข้าใจพลังงานของทูมาวตีในตัวเราเองบ้างล่ะครับ จะมีวิธีปฏิบัติภายในอะไรไหม
มีค่ะ ในทางโยคะแล้วตันตระเชื่อกันว่า พลังงานของพระนาง หรือสภาวะแบบทุมาวตีเนี่ย สถิตอยู่ที่อาชญาจักระ
อาเจียจักระ
ใช่ค่ะ
ตาที่สามตรงกลางหน้าผาก
ใช่ค่ะ ตรงนั้นเลย ซึ่งเป็นศูนย์กลางของปัญญา การหยั่งรู้ การแยกแยะถูกผิดจริงเท็จ เมื่อจักระนี้ทำงานอย่างสมดุลหรือตื่นขึ้นเนี่ย ภาพลวงตาต่างๆ มายาที่เราเคยยึดติด มันก็จะค่อยๆ จางหายไปเอง เหมือนควันที่สลายไปในอากาศยามเช้า
อืม
การทำสมาธิโดยการระลึกถึงพระนาง หรือเพ่งที่จุดอาชญาจักระนี้ จะช่วยให้เรามองเห็นความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เป็นแก่นแท้ กับสิ่งปรุงแต่งภายนอกได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
มีมนต์หรือบทสวดเฉพาะสำหรับท่านไหมครับ
มีค่ะ มนต์ที่ใช้กันบ่อยๆ คือ โอม ทูม ทูม ทูมาวัตยายนะมะ เสียงทูมเนี่ยเป็นเสียงลม เป็นเสียงที่ทุ้มๆหน่อย เหมือนลมหายใจที่เราผ่อนออกมา มันสื่อถึงการปลดปล่อย การคลายออก
อ๋อ
การฝึกอาจใช้การจินตนาการง่ายๆก็ได้ค่ะ คือเห็นภาพควันสีเทาค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของเรา หรือในพื้นที่ว่างตรงหน้าผาก แล้วก็ค่อยๆแผ่ขยายจนเต็มพื้นที่ความคิด พอมันหนาขึ้น ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ มันก็จะค่อยๆจางลงไปเอง พอควันมันเริ่มจางลง ความตระหนักรู้ความสว่างก็จะปรากฏขึ้นมาแทน สิ่งที่เหลืออยู่สุดท้ายก็คือความว่างที่สงบ ซึ่งนั่นแหละคือตัวตนที่แท้จริงของพระนาง หรือสภาวะแบบทูมาวตีนั่นเองค่ะ
แสดงว่าเป้าหมายไม่ใช่การไปกำจัดอะไรข้างนอกตัวเรา แต่คือการชำระล้างความไม่รู้หรืออวิชชาที่มันอยู่ข้างในใจเราเอง
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันเป็นการฝึกปัญญาให้เราสามารถมองทะลุสิ่งต่างๆ ได้ตามความเป็นจริง ไม่หลงไปกับเปลือกนอก
ซึ่งก็นำเรามาสู่ประเด็นเรื่องของขวัญที่ซ่อนอยู่ในการสูญเสีย และความเมตตาของท่านนะครับ ฟังดูเหมือนว่าการเผชิญหน้ากับพลังงานของทูมาวตีเนี่ย มันมักจะมาพร้อมกับความรู้สึกของการสูญเสียหรือการถูกพรากอะไรบางอย่างไปเสมอเลย
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้น อาจจะเป็นความมั่นคงเดิมๆ ที่เราเคยมี ความสวยงาม ความเยาว์วัย หรือความสัมพันธ์ที่ดีกับใครบางคน แต่ภายใต้ความรู้สึกสูญเสียหรือขาดพร่องนั้นนะคะ มันมีของขวัญที่ล้ำค่าซ่อนอยู่เสมอ
ของขวัญที่ว่าคือ
คือการตื่นขึ้นของอิสรภาพภายในค่ะ การตระหนักรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเรา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย มีคำกล่าวที่ลึกซึ้งมาก เชื่อว่าเป็นของพระนางเรนเองท่านกล่าวว่า เมื่อตะเกียงดับลง อย่าร่ำไห้เสียใจไปเลย เพราะความมืดนั้นคืออ้อมกอดของข้าเอง
โห ความมืดในที่นี้ก็คือความว่างเปล่าที่จริง ๆ แล้ว ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นที่พักพิงสุดท้ายอย่างนั้นหรือครับ
ใช่ค่ะ มันคือความเมตตาในรูปแบบที่ลึกซึ้งมากๆค่ะ ความเมตตาของทูมาวตี ไม่ได้มาแบบโอโอปลอบประโลมเราแค่ผิวเผิน แต่เป็นความเมตตาที่เกิดจากการหยั่งรู้ถึงความไม่เที่ยง ความเป็นอนิจจังของทุกสิ่งอย่างถ่องแท้ ท่านไม่ได้เกลียดชังหรืออยากทำร้ายอะไรเรานะคะ แต่ท่านแค่ชี้ให้เราเห็นสัจธรรมว่าจริง ๆ แล้วน่ะ ไม่มีอะไรเลยที่เราจำเป็นต้องมี เพื่อที่จะสมบูรณ์พร้อมในตัวเองได้
อืม
ความเมตตาของท่านอาจจะดูเอ่อเคร่งขรึมหรือดูเย็นชาไปบ้าง แต่จริง ๆ แล้วเป็นการเยียวยาที่ลึกถึงรากฐานเลยค่ะ เพราะเมื่อสิ่งค้ำจุนภายนอกทั้งหมดที่เราเคยยึดเกาะ มันพังทลายลงไปหมดแล้ว ท่านนี่แหละคือสิ่งค้ำจุนสุดท้ายที่เหลืออยู่ นั่นคือความจริงที่ว่าความว่างเปล่าเองนั่นแหละคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ the void itself is the divine
เข้าใจเลยครับ เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากจริง ๆ สุดท้ายนี้ ขอย้ำอีกทีเรื่องความเป็นม่ายคือความสมบูรณ์ widowhood as wholeness นะครับ ว่าคำว่าแม่ม่ายของท่านเนี่ย มันเป็นแค่อุปลักษณ์ เป็น metaphor ไม่ใช่เรื่องโชคร้าย หรือสถานะทางสังคมแบบที่เราเข้าใจกันทั่วไป
ถูกต้องค่ะ
แต่มันหมายถึงสภาวะที่สมบูรณ์พร้อมในตัวเอง สามารถยืนหยัดอยู่ได้โดยลำพัง ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งอื่น หรือใครอื่นมาเติมเต็ม
มีอีกคำหนึ่งในภาษาสันสกฤตที่ความหมายใกล้เคียงกันมาก คือคำว่าเกวลาค่ะ ซึ่งแปลว่าผู้อยู่ลำพัง หรือ the alone one
เกวลา
ใช่ค่ะ แต่มันไม่ใช่ความเหงาหรือความโดดเดี่ยวนะคะ มันคือสภาวะที่เป็นอิสระโดยสมบูรณ์จริง ๆ เมื่อการพึ่งพิงสิ่งภายนอกทั้งหมดมันได้สลายไปแล้ว นั่นแหละคืออิสรภาพสูงสุดค่ะ
สรุปแล้วนะครับ ทูมาวตีเทวีแห่งควันและหญิงชราที่เราคุยกันวันนี้ แท้จริงแล้วไม่ใช่เทพแห่งความโชคร้าย หรือจุดจบที่น่าหดหู่อย่างที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดไป
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่ท่านเป็นตัวแทนของการสิ้นสุดที่นำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม เป็นตัวแทนของความเงียบสงัด การปล่อยวาง และปัญญาอันยิ่งใหญ่ ที่เราจะพบได้ก็ต่อเมื่อเรากล้าเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าและการสูญเสียนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ
ลองหลับตานึกภาพตามกันสักครู่นะครับ พลบค่ำเหนือทุ่งโล่งที่เพิ่งผ่านการเผาไหม้หมาดๆ กลิ่นควันจางๆยังอวนอยู่ เถ้าถ่านปลิวไสวเหมือนหิมะสีเทา
อืม
มีสตรีร่างสูงโปร่ง คลุมกายมิดชิด เดินอย่างเชื่องช้าผ่านม่านควันนั้นไป เท้าของท่านแทบไม่ทิ้งร่องรอยไว้บนพื้นดินเลย มีอีกาบินวนอยู่เหนือศีรษะ แล้วท่านก็หันมามองเรา ไม่ใช่ด้วยแววตาที่สงสาร แต่การรับรู้ที่ลึกซึ้ง แล้วเหมือนมีเสียงกระซิบเบาๆลอยมากับลมว่า
บัดนี้เจ้าได้เห็นแล้ว สิ่งที่ยังคงอยู่เสมอ เมื่อทุกสิ่งอย่างอื่นได้ดับสูญไปหมดสิ้นแล้ว
ลมพัดผ้าคลุมหน้าของท่านเปิดออกแวบหนึ่ง เผยให้เห็นเพียงความว่างอันไร้ขอบเขตเบื้องหลังรูปนั้น แล้วท่านก็ค่อยๆ กลืนหายไปกับควัน เหลือทิ้งไว้เพียงความสงบ ที่มันลึกซึ้งยิ่งกว่าความสุขใด ๆ ที่เราเคยรู้จัก
ความสงบนิ่งอันนั้นล่ะค่ะ คือทูเมาตี ท่านคืออวเสสา ซึ่งแปลว่า ผู้ที่ยังคงอยู่ she who remains คือสิ่งที่ดำรงอยู่เสมอ ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ในความว่างเปล่าที่ดูเหมือนไม่มีอะไรนั่นล่ะค่ะ ที่ซ่อนศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดสำหรับการเกิดใหม่เอาไว้ ความนิ่งสงัดของท่าน คือคำมั่นสัญญาของการเริ่มต้นใหม่เสมอ เพราะจากควันของท่านนี่เองที่สิ่งใหม่ ๆ จะสามารถก่อกำเนิดขึ้นได้เสมอ ในสักวันหนึ่ง
เป็นเรื่องที่น่าคิดตามจริง ๆ ครับ แล้วก็เป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราลองกลับไปพิจารณากันดูนะครับว่า ในชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นเหมือนควันของทูมาวตี เมื่อสิ่งที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นมาก ๆ ความคาดหวังบางอย่าง หรือภาพลักษณ์บางอย่างที่เราเคยสร้างไว้ มันค่อยๆ จางหายไป อะไรคือสิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ เป็นแก่นแท้จริง ๆสำหรับเรา
อืม คำถามที่ดีมากค่ะ
การเผชิญหน้ากับการสิ้นสุดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเนี่ย มันอาจจะสอนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับการปล่อยวาง และการค้นพบอิสรภาพที่แท้จริงข้างในใจเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ การทำความเข้าใจพลังงานเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานที่เชื่อมโยงกับดาวเกต ซึ่งหมายถึงการสิ้นสุดเพื่อการเริ่มต้นใหม่ การปล่อยวาง และการมองเข้าสู่ภายในเนี่ย ก็อาจจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการดำเนินชีวิตของเรานะครับสำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกสนใจ อยากจะเจาะลึกเรื่องดวงชะตาของตัวเอง ตามหลักโหราศาสตร์พระเวทอินเดีย ว่าพลังงานแบบทูมาวตี หรือดาวเกตส่งผลต่อชีวิตเราในแง่มุมไหนบ้าง หรือจะนำความเข้าใจนี้ไปปรับใช้ วางแผนชีวิตให้สอดคล้องกับจังหวะของจักรวาลได้ยังไง
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อเพื่อขอรับคำปรึกษาส่วนตัว กับอาจารย์เดวีอาสนะ ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์พระเวทอินเดียของเราได้โดยตรงเลยนะครับ
ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
ลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจองคิวได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโทรอาสนะ ดอท คอม นะครับ A S T R O A S S A N A ดอท คอม ครับผม
ค่ะ เข้าไปดูข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ